าวขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งยาวขึ้นไปอีกข้อหนึ่งเออ สำหรับปลาหมึกนะ มากินแกงเห็ดกันอุ้ยวันนี้แกงเห็ดเจ้านี้ไม่เค็มเลย ฮะ เดี๋ยวอันนี้หมูอันนี้หมูเลย
อะไรตบหัวมึงนะ ไอ้เศษ
กูว่าจะชิมอยู่ อันนี้เสร็จ อืมอันนี้ก็อร่อย ติดหวานเล็กๆก็อร่อย แต่ว่าแบบไม่หวานอะเหมือนมัน เหมือนมันกรอบอะเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนที่พี่เจี๊ยบมันทำขายตอนก่อนนะไอ ไอหมูเค็มรุ่นก่อนของมันอะเนี่ยสันคอเนี้ย คล้ายอันนั้นเลยคล้ายมากความมันของมันอะความสู้ฟันของมันอะเนี่ยแต่พวกแกต้องทอดเองนะถ้าจ้างทอดมันจะไม่ได้ texture สู้ฟัน แต่ถ้าแกพวกแกไปทอดเองอะพวกแกจะได้ texture สู้ฟัน ว่าทอดเสร็จแล้วกินใหม่ๆแกดูลายหมูเดย เนี่ย มันมันสู้ฟันมากมันไม่เหนียวตอนแรกนึกว่าเหนียว ตอนแรกนึกว่าเหนียว เออกินแต่แกงเห็ดเหมือนคนบ้า อือ อืออืออือ อืมอืม มา นี่ หมูเค็มอะ หมูเค็ม หมูเค็มที่พี่เจี๊ยบกับอีพรทำรอบแรกอะสมัยก่อนแรกๆที่แบนๆที่มันมันเนี่ย texture เนี้ยได้ความมันสู้ฟัน ความมันกรอบสู้ฟันอร่อยมาก ใครจะเอา texture นี้ได้
หมูเค็ม
เมื่อไอหมูเค็มนั้นเลยนะหมูเค็มที่ว่ามึงทำไอพรทำอะ ที่ว่าหมูเค็มตรงตรงหมูมันหมูอะ อร่อยมาก
หรือว่า
ความสู้ฟันอะมันมีไง
อืมแต่ว่า
ความสู้ฟันมันมี
แต่น้ำมันเยอะกว่า นี่เนื้อมันกรุบอะมันอร่อย
เออเหมือนมันเด้งสู้ฟันอะทอดกินใหม่ๆโคตรเด้งเลยเนี่ยพรเด็ก อย่างเดียวละกับมือเลยนะเนี่ย อืม อืมอืม เลยพรกิน ไอพรกินกับมือเลย อร่อยเลย จิมไม่กินนะป้าไปกินข้าวอ่ะ
กินแล้ว เอ้ยเนี่ย
กันนะ คืออะไร
ของแม่แม่ปอนซื้อมา ไปบอกกินได้นะว่าเยอะป่ะ
อืมแต่มาบอกอย่างนี้ไม่งั้นไม่จ้างแกงเฮ็ดเดี๋ยวบอกดิ
มึงสร้างมึงบอกใครอะ
มึงไม่บอกกูอะ
มึงบอกใครเหรอมึงสร้างอะ
มึงมึงไม่เคยบอกกูเลยว่ามี
เอ้
แล้วกูไม่เดินลงมามึงก็ไม่บอกกู
ย ยบตั้งอย่าบอกอ่อนผัวเมีย
มึงก็บอกแต่พวกมึงคนเดียวนั่นแหละก็ได้กระโดดแต่พวกมึง
แม่ชอบกิน
ยบตั้งอย่าจะบอกอ่อนผัวเมีย
มึงบอกแต่พวก
ถุงนึง
กายแต่ผีแต่ผีรางวัล
ถุงนึงก็กินเช้ากินเที่ยง
นี่เดี๋ยวนี้เขาเรียกร้องเยอะนะผัวเขาได้มีดนี่เขาไม่ยอมเขาต้องเอากิโลด้วยมีดกู
กูต้องใช้
ไปส่งของวันนี้ผัวเขา
เมื่อกี้มันด่ามึงว่าอะไรมีดเต็มบ้านมึงไม่ด่ามันว่ากิโลเต็มบ้านมา
ว่า
และมึงซื้อไปทำเหี้ยอะไรสิบโลอะของหนักกว่าสิบโลเอาที่ไหนช่าง
เออ มึงก็ตัวช่างสองอันเลย <laughs> อืมหมูอร่อย
มันก็หลาเดี๋ยวกูซื้อสิบอันเลย
<laughs> วันนี้กูไม่หาเนื้อแดงเลยกูหามัน
อืมปกติยัดแต่เนื้อแดง
<laughs> ปกติเกลียดแต่เนื้อแดงวันนี้กูหามันเลยมันสู้ชิบหายสู้ฟันชิบหาย
ตอนมาได้ในจิมมันซื้อเท่าไหร่วะ ห้าหกร้อยเองใช้ได้สามปี
ถูกอ่ะ
อันดำนะ
อืม เออน้ำสองอันนั่นแหละมันมันเบ็ดมันไอ้นี้ทรายมันเบ็ดชาร์จเบ็ดนี่ค้าวเลย
อืม อืม อืมก็ก็
มันเมืองกันมด อืม
ก็จะได้แต่ตามปีใหม่หกร้อย
อืม อามปีปีละสองร้อย
อืม
ไม่มี
ได้คุมเมื่อจ่ายทุกวัน
อืมผู้ชายวันนั้นแหละพอนั้นมันถังดี
อืมหมูเค็มอร่อยชิบหายหมูเค็มอร่อยมากหมูเค็มอร่อยมาก
อร่อยจริง
หมูเค็มไม่ได้ทำโปรนะ สาเหตุคือพี่เจี๊ยบมันบอกว่าแห้งกว่าหมูทั่วไปเดี๋ยวรอดูราคาอยู่ไม่ได้ทำโปรนะแต่อร่อยมากใครจะเอาเอาไปลองก่อนหนึ่งแพ็คไปเพราะว่าทำได้น้อยด้วยมีนิดเดียวได้กี่แพ็คเนี่ย
สิบห้าครับ
สิบห้าแพ็คได้สิบห้าแพ็ค
เพราะว่าทอดกินสองแพ็ค
อือหืออือหือ
อร่อยนะ
อือหือมันอยากจะรู้ว่ารสชาติมันฟุ้งในปากเป็นยังไงต้องสั่งกิน อร่อยมากสันคอหมูเค็ม
นี่ เหมือนเนื้อแหละ
สั่งกันเยอะๆอีพอมันอยากตากสั่งกันเยอะๆสันคอหมูเค็มอีพอมันอยากตาก พอบอกจิ๋ม มึง ให้กูตากหมูทีเถอะกูขอร้องกูกราบกูไหว้กูขอร้อง please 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 ก็เลยต้องไอ้นี่มันหน่อยนะช่วยซื้อมันหน่อย
ชอบทำมากส่งลงทุนซื้อมีดใหม่เลยอะ
มันอยากตากหมูมากมันบอกว่าจิ๋มกูจะทำสุดฝีมือสุดความสามารถเลยจิ๋มช่วยแบบ ช่วยกูได้ตากหมูเลยเถอะกูอยากไปยืนตากแดดมาก
สิบสองใช่ป่ะ
ฮะ
หมู
สิบสอง
หมูกี่โล
สิบสอง
อร่อยมากหาติดมันก่อน
สองโล
ไม่ติดมันนี่เขี่ยออกเลย
สิบสองจุดสาม
แต่ว่ามันก็ติดมันกับท่านดูลายหมูดิ ดูลายหมูดิเห็นปะเห็นลายหมูปะ
ห้าสอง
ไป
สิบสองป่ะเพราะว่าน้ำออกเยอะ
อืม อืม เนี่ยแกงเห็ดเข้ากันเข้ากัน แกงเห็ดอร่อยมากอร่อยมาก
ห้องก็หยินโลเลย
ไม่รู้ไม่เห็นแจ้งเลยเหรอคะไม่มาเหรอ
ว่าต้องชายทำนะคะเดี๋ยวกันเดี๋ยวมันอยู่ นี่เหรอ ผมไปยินอะ
เออ เดี๋ยวโอนตายเขา อืม คนขายคนหนึ่งคนเขียนบินอีกคนหนึ่งคนเก็บตังค์คนหนึ่งเขาจะรู้ไหมว่ากูโอนหรือยัง
เฮ้ยเจมส์
อืม
อืมอืม แมคโครแพงกว่าที่เราซื้อมา
อืม
ทางขวา
แมคโครแผงว่าก็ลุงบอกว่าถ้าถ้าพันเนี้ย ไปสั่งเอาเอาแบบเนี้ยคือให้ให้เขาขัดพันนี้มาให้ ให้เขาขัดเป็นก้อนมาให้ไม่เอาที่เป็นชิ้นๆแต่ต้องโทรสั่งเขา
ลงโถล่วงหน้า
เราก็จะได้เกรดนี้เออ
เขาจะหาไว้ให้
อืม
แล้วจะคิดราคาเนี้ย
ก็หาอย่างนี้
ขายนี้ไปก่อน
อืม
ให้ลูกค้าชิมก่อน
แล้วเราก็ ลองคิดลองราคาดูราคาแมคโครเท่าไหร่มันแพงกว่ากันกี่บาท
ไม่ต้องหรอกค่ะลองนี้เลยช่วยว่าอีเมื่อวาน
เออไงเรียกว่าสร้างคอนเจ้านี่ตลอดเหรอ
เออเพราะว่าถ้าเหลือแบบเป็นก้อนเนี่ยช่วย
อืม
ให้ลูกค้าเขาลองกินก่อน
ถูกกว่ากันตั้งโลละสามสิบบาท อืม อืมอืมอืม
อ้วนอ้วนทำอะไรนะ
อืม อืมดู อ่ะอืม ดู อืม แมว แล้วต้องโทษใครอะ จิมถามว่าจิมกินเยอะต้องโทษใคร ต้องโทษเจี๊ยบเลย มันชอบทำอะไรอร่อยให้แพนกินอย่างเงี้ย แล้วมันก็หยุดไม่ได้
ไม่ได้ความรู้สึกกระดาษตัวเองเลย
อืม <laughs>
ก็มีอะไรที่จิ๋มไม่ชอบ
อร่อยมาก ทุเรียนนั้นแหละ ทุเรียนที่ให้ป้าไปอะ
เอาลงมานี่
ทุเรียนที่ให้ป้าไม่อร่อยเลย ทุเรียนเจ้านั้นอะเจ้าที่กูซื้อมา
เสียดายที่เอาผสมอะไม่รู้ติดยังอยู่ติดหรือเปล่า
อืม
กูรู้เลยกูไม่กินที่มึงที่มึงเอามาตั้งละ
ก็ป้าบอกว่าเอาผสมไปดิต้องป้าก็มาบ้อนกูอะอืมไม่อร่อยเลยเจ้านั้นอะ ทุเรียนทอดอีกเจ้าหนึ่งไปซื้อมา
เย็บรู้ไงป้าจะไม่กินเลยอะ
ไม่ป้าไม่มีอะไรใส่ไง ป้าบอกเออเอาใส่รวมตรงนี้ก็ได้ ป้านึกว่า มันจะไม่แย่ขนาดนี้
ทุเรียนทอดอีกเจ้าหนึ่งอะมันอมน้ำมันจนแบบคายคอระคายคอจนแบบมันเลี่ยนมันไอ้นี่เลยอะ ที่ไม่ใช่เจ้านี้นะ
โอ้ยนี่อร่อยถุงนึงอะไม่เบรกก็หมด
ท้อใจว่าอยากกินก็อยากกินกลัวจุกก็กลัวจุก ไหนกินเนื้อแดงเนี่ย อืมเนื้อแดงก็อร่อย
อร่อยหมดเลย
อร่อยมาเลย
ยิ่งถ้าเดี๋ยวแทรกมันนะสเปคสเปคกูเลย
อืม จริง ไออันที่แทรกมันอ่ะมันสู้ฟันอ่ะพอมันกินแล้วแบบ เวลาเราเอาฟันขบไปอย่างเงี้ยมันมันเด้งสู้ดีดขึ้นไปอย่างเงี้ยอร่อยมาก
นี่คุณวันต้องจัดแล้วเนี่ยอยู่บอกว่า
หืม สองผัวเมียนี่มันทำหมูเค็มอร่อยจริงนะอืมหมูแดดอย่าซื้อเลย หมูแดดสันคอหมูแดดหมูแดดมันน้อยอย่าซื้อซื้อหมูเค็มกันไปเยอะๆ <laughs> แต่เมื่อเช้าทำเมื่อเช้าทำหมูสันคอหมูแดดนะ <laughs> เมื่อเช้า ลุงหั่นหมูอีกยี่สิบโลเมื่อเช้า
ว่านี่เดี๋ยวก็หมด
อืม
แต่ทอดออกมาสีนี่เหมือนกันนะอันนี้มีน้ำตาลจะดำกว่านะ อ๋อแต่นี่น่าจะชิ้นเล็ก
อืม หมูของมึงมึงเขาไปยินมาเหรอ ไม่ใช่แมคโครหรออันเมื่อวานอ่ะสิบเอ็ดโลอ่ะของใครอันเมื่ออันนี้เมื่อเช้าเนี่ยของของลุง
แมคโคร ไปหญิง อันนี้แมคโคร ให้แมคโครมา
แมคโครมันอีกราคาหนึ่งเจี๊ยบนั่นนั่นราคาป้ายินของเมื่อเช้าของลุง
หายก็เข้าไปไม่ต้องทำราคานู้นไงไม่ต้องทำราคานี้ไปเลย
ทำดูราคาด้วยว่ามันตั้งกันเยอะไหม ทำไม่ตั้งกันเยอะก็ช่างหัวมันแหละ นั่นราคาแมคโครอะ ราคาแมคโครกับราคาป้ายินนะ ตกไปแล้วต้นทุนกี่บาท ถ้าห้างกันห้าบาทสิบบาทช่างหัวมัน
มันก็ห้างประมาณนั้นเลยไม่ถึงด้วย
เออ
นี่หยอดเกินมาเท่านี้เอง
อืม ช่างหัวมัน
เออเฉลี่ยที่พาแพ็คก็ถอแพ็คละห้าหกบาทเอง
อืมโอเคแพ็คห้าบาทโอเค
ไม่ได้ที่พาเลยสิบเจ็ด
อืม
อืมอร่อยมาก อืม สันคอหมูเนี่ยเข้าใจแล้วทำไมคนถึงชอบกิน ทำไมเมื่อก่อนฉันกินแล้วฉันรู้สึกมันเหนียวที่ว่าฉันไม่กินตามร้านชาบูร้านหมูอะไรอย่างเงี้ย
คนแก่ก็กินได้แล้ว
เฮ้ยทำไมมันเหนียววะเยี่ยสันคอเหนียวชิบหายอืม นะหมูแดดก็อร่อยกินก่อนสิจ้าเพื่อน เพื่อนต้องกินก่อนเพราะหมูแดดทำเพิ่มแล้ว เพื่อนต้องกินก่อน เมื่อเช้ามีลูกค้ามาสั่ง เชียร์หมูเค็มเขาก็ไม่เอาเขาชอบหมูแดดเขาชอบติดหวานไปลายๆมันแล้วแต่รสชาติคนชอบแต่หมูมันดีอยู่แล้ว หมูอะ แต่รสชาติอะเราต้องรู้ว่าเราชอบแบบไหน ของแพนก็อร่อยหมดก็ไม่เห็นไอพรมันก็กินไอไอตัวติดติดหวานอะ เพราะว่ามันไม่ได้หวานจัด หมูแดดของป้าหมูแดดที่ว่าสูตรลุงอะไอพรก็กินป้าก็กินลุงก็กินแต่ว่า